สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ่อเกลือ ขอนำเสนอผลความสำเร็จของผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลบ่อเกลือเหนือ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่อเกลือเหนือเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอบ่อเกลือของจังหวัดน่าน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทิศเหนือสุดของตัวอำเภอ แบ่งการปกครองออกเป็นสิบหมู่บ้าน ที่ตั้ง ทิศเหนือติดต่อตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทิศตะวันออกติดต่อเมืองชัยบุรี แขวงชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศใต้ติดต่อตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ ทิศตะวันตกติดต่อตำบลภูคา อำเภอปัว การปกครองส่วนท้องถิ่น แบ่งการปกครองเป็นหนึ่งองค์การบริหารส่วนตำบล คือองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเกลือเหนือมีพื้นที่ครอบคลุม ตำบลบ่อเกลือเหนือทั้งหมด ผู้นำการเปลี่ยนแปลงนำหลักการทรงงานและการพัฒนาตำบล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตที่แสดงถึง การนำหลักการทรงงานและการพัฒนาตำบลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานในตำบล โดยครอบคลุมสามด้านประกอบด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกัน การพัฒนาตำบลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานในตำบล มีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวันเพื่อลดค่าใช้จ่ายประจำวันตามสภาพพื้นที่ของครัวเรือน มีการบริหารจัดการขยะลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะ การคัดแยกขยะการนำกลับมาใช้ซ้ำ การหมักขยะเปียกเพื่อเป็นปุ๋ยและจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่าประหยัดและเกื้อกูลกัน มีการปฏิบัติศาสนกิจพิธี และความเชื่อเป็นประจำ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเจือจาน และร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา มีการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงในรูปแบบต่างๆเป็นประจำ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงนำหลักการทรงงาน และการพัฒนาตำบล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขยายผลในพื้นที่ตำบล ผู้นำการเปลี่ยนแปลงขับเคลื่อนงานตามนโยบายในด้านการบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืนร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่ มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนช่วยเหลือ แบ่งปันกันเชื่อมโยงหรือแลกเปลี่ยนปัจจัยด้านต่างๆ ระหว่างเครือข่ายระดับตำบล ประยุกต์ใช้กลไกสาม ห้าเจ็ด ขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขไปสู่กิจกรรม โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งโครงการกิจกรรม มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีการพัฒนาด้านต่างๆ เช่นองค์ความรู้ งบประมาณทรัพยากรและการต่อยอด ขยายผลเพื่อการพัฒนาชุมชนทุกมิติที่มาจากการประชุมเชิงปฏิบัติการทีมนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล การขับเคลื่อนหนึ่งตำบลหนึ่งโครงการกิจกรรม ที่ตอบหมุดหมายที่ สิบเอ็ด และเป้าหมายการพัฒนา ที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส อย่างต่อเนื่อง การใช้ประโยชน์จากหนึ่งตำบลหนึ่งโครงการกิจกรรมที่ตอบหมุดหมายที่ สิบเอ็ด และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส การขับเคลื่อนงานตามโครงการอื่นๆของกระทรวงมหาดไทย รวมกับทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้นำการเปลี่ยนแปลงร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่บูรณาการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านความมั่นคงผู้นำการเปลี่ยนแปลงร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่ขับเคลื่อนตำบล ให้มีการบริหารจัดการชุมชนโดยชุมชน ประชาชนมีอาหารเพียงพอปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการ ประชาชนมีงานทำ มีรายได้ที่มั่นคง และอยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามัคคีเกื้อกูล ประชาชนมีส่วนร่วม ตามหลักประชาธิปไตย และมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ด้านความมั่งคั่ง ผู้นำการเปลี่ยนแปลงร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่ขับเคลื่อนตำบล ให้มีเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็งประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งทุน ชุมชนมีธรรมาภิบาล ที่มีการบริหารจัดการที่ดี เพื่อประโยชน์ของสมาชิกและชุมชน ประชาชนได้รับการพัฒนา คุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ด้านความยั่งยืนผู้นำการเปลี่ยนแปลงร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่ขับเคลื่อนตำบล ให้ประชาชนในตำบลน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน มีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน